ข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ดำเนินการจัดอบรมโครงการเชิงปฏิบัติการสถานประกอบกิจการ ที่เข้าสู่ระบบมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีนายไพรัช พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในการเปิดการอบรม
มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างแนวความคิดให้นายจ้าง ลูกจ้าง สถานประกอบกิจการ และหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของโทษพิษภัยของยาเสพติด และมีส่วนร่วมในการป้องกันเฝ้าระวังไม่ให้ยาเสพติดแพร่ขยายเข้าสู่หน่วยงานของตนเอง มีสถานประกอบกิจการเข้าร่วมรับฟังการบรรยายจำนวน สี่สิบ แห่ง ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย
วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวใกล้รุ่งชูศรี นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมอบรมพนักงานตรวจแรงงาน เรื่องแรงงานข้ามชาติหญิงลูกจ้างทำงานบ้าน แรงงานบังคับ และความรุนแรงและคุกคาม ผ่านรูปแบบออนไลน์ด้วยระบบซูมโคมีตติ้ง ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ต่อมาเวลา เก้านาฬิกา นางสาวสุชาดา ขำอเนก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนายสราวุธ สิทธิรักษ์ นักวิชาการแรงงาน ร่วมลงพื้นที่สอบสวนโรคจากแอสเบสตอส ของพนักงานผลิตทอง ในพื้นที่อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ต่อมาเวลา เก้านาฬิกา นางฐิติรัตน์ โพกลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายอนุพงษ์ น้ำใส นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมอบรมหลักสูตรหัวหน้างานศักยภาพสูง ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อบรมในรูปแบบออนไลน์ผ่านวิดีโอทางไกล ด้วยโปรแกรมซูมโคมีตติ้ง ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรม ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นางจรินทร์พร อินยา เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมพิธีมอบถุงยังชีพพระราชทานช่วยเหลือ ผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคสุกรในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอกงไกรลาศ อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นายไพรัช พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมกันดำเนินการตามโครงการแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง โดยการปลูกพืชผักสวนครัว ผักปลอดภัยไร้สารพิษ เพื่อไว้สำหรับบริโภคในสำนักงาน และแบ่งปันให้แก่ประชาชน เป็นการช่วยเหลือลดค่าใช้จ่าย สร้างสุขภาพที่ดีต่อเจ้าหน้าที่และประชาชนทั่วไป วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้า
ร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายไพรัช พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุโขทัย ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมศรีสัชนาลัย ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดสุโขทัย โดยมีนายวิรุฬห์ พันธุ์เทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานการประชุม ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายไพรัช พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ร่วมประชุมคณะกรรมการ สอปส จังหวัดสุโขทัย ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมศรีสัชนาลัย ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดสุโขทัย โดยมีนายสุชาติ ทีฆสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานการประชุม ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกา นางสาวสุชาดา ขำอเนก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการนโยบายการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบประชุมทางไกลผ่านจอภาพ วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมศรีนคร ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดสุโขทัย โดยมีนายวิรุฬห์ พันธุ์เทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานการประชุมระดับจังหวัด ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นางจรินทร์พร อินยา เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน รับมอบชุดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย เพื่อนำไปใช้ในการตรวจคัดกรองแยกกลุ่มที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางจรินทร์พร อินยา เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน และนางสาวกชนิภา จันทร์รุ่ง เจ้าพนักงานแรงงาน ร่วมการประชุมชี้แจงเกณฑ์มาตรฐานยกระดับการให้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบออนไลน์ผ่านโปรแกรมซูมโกมีตติ้ง ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ต่อมาเวลา สิบนาฬิกา พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ดำเนินการให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแรงงานจำนวน หนึ่ง ราย ประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัยด้วยนะคะ